สนามฟุตบอลที่สวยที่สุดในโลก บางสนามเขียวจนตัดกับท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์แบบ บางสนามมีลวดลายตรงเป็นเส้น บางแห่งเป็นตาราง หรือโค้งเป็นคลื่นสวยราวกับภาพศิลปะ แต่คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมทุกครั้งที่ดูถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกสนามถึงดูสดสวย จนแทบไม่อยากจะละสายตา และที่สำคัญลวดลายบนสนามพวกนั้น มันมีอะไรที่มากกว่าที่เราเห็นหรือเปล่าลวดลายบนสนามฟุตบอลเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียวครับ แต่มันเนี่ยคือรหัสลับที่บอกเล่าทั้งศาสตร์ของแสง เทคนิคการดูแลหญ้า และแม้กระทั่งกลยุทธ์ในเกมระดับโลกครับ ลายเส้นบนสนามฟุตบอลโลกซ่อนความลับอะไรไว้บ้าง วันนี้ผมจะพาไปไขคำตอบของผืนหญ้าที่มีชีวิตกันครับ โดยอย่างแรกเลยเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือลวดลายบนสนามฟุตบอลโลกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะดินดีหรือหญ้าสวยอย่างเดียวครับ แต่มันเกิดมาจากศิลปะแห่งวิศวกรรมสนามที่ต้องอาศัยทั้งความแม่นยำและความเข้าใจธรรมชาติของหญ้าครับ เวลาที่คุณเห็นสนามเขียวสดลายชัดเป็น pattern เป๊ะๆเนี่ยนั่นก็คือผลงานของทีมภาคสนามมืออาชีพ พวกเขาไม่ได้แค่ตัดหญ้าเท่านั้นครับ แต่ว่ากำลังวาดภาพบนผืนหญ้าด้วยเครื่องจักรพิเศษที่เรียกว่า Roller Mower นั่นเองครับ โดยเครื่องตัดหญ้าชนิดนี้เนี่ยมีลูกกลิ้งอยู่ด้านหลังใบมีดพอเครื่องวิ่งผ่าน มันจะไม่เพียงตัดหญ้าให้สูงเท่ากันเท่านั้นครับ แต่ยังกดให้ใบหญ้าเอนไปในทิศทางเดียวกัน และตรงนี้แหละครับคือจุดกำเนิดของมายากลทางสายตานั่นเองโดยหญ้าที่เอนเข้าหากล้องเนี่ยจะสะท้อนแสงมากกว่า ดูเป็นแถบสีเขียวเข้ม ส่วนหญ้าที่เอนออกจากกล้องเนี่ยจะสะท้อนแสงน้อยกว่าครับ ดูเป็นแถบสีเขียวอ่อน พอทีมภาคสนามขับเครื่องตัดไปกลับในทิศทางตรงกันข้ามซ้ำๆเนี่ยลายสลับเข้มอ่อนก็จะค่อยๆปรากฏขึ้น จนกลายเป็นเส้นตรงที่เรียงกันอย่างเป็นระบบสวยงามนั่นเองครับผม และถ้าอยากให้สนามดูพิเศษกว่านั้นเนี่ยพวกเขาก็จะวาดลายที่ซับซ้อนขึ้นครับ ทั้งลายโค้ง ลายตาราง หรือลายวงกลมรอบจุดศูนย์กลาง ที่ดูเหมือนผลงานศิลปะบนผืนผ้าใบ แต่ในที่นี้ผ้าใบคือสนามฟุตบอล และพู่กันของศิลปินเนี่ยก็คือเครื่องตัดหญ้านั่นเองครับ และแน่นอนว่าการสร้างลวดลายแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องอาศัยทั้งความแม่นยำของเครื่องมือ และความชำนาญของทีมภาคสนาม เพราะถ้าผิดเพียงเส้นเดียวเนี่ยลายทั้งสนามอาจจะต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น และเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าลวดลายบนสนามฟุตบอลเกิดจากเทคนิคการตัดและการกดด้วยโรลเลอร์ ทีนี้เนี่ยเรามาดูอีกมุมหนึ่งครับทำไมฟุตบอลโลกถึงให้ความสำคัญกับรายละเอียดนี้นะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าลายสนามมีไว้เพื่อช่วยกรรมการดูจังหวะล้ำหน้า แต่ความจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวครับ เพราะฟุตบอลโลกเนี่ยไม่ใช่แค่การแข่งขันที่มีคนดูมากที่สุดในโลกเพียงเท่านั้น แต่มันคือ showcase ระดับโลกของฟีฟ่าคือเวทีที่องค์กรลูกหนังตั้งใจจะทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งในแง่ของกีฬาภาพลักษณ์และเทคโนโลยีครับตั้งแต่สนามแข่งขันระบบถ่ายทอดสดไปจนถึงลวดลายบนผืนหญ้า ทุกอย่างเนี่ยล้วนถูกวางแผนมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ทุกวินาทีที่ออกอากาศเนี่ยคือภาพที่โลกจะจดจำนั่นเองครับโดยฟีฟ่าเนี่ยก็มองว่าลวดลายบนสนามนั้นคือส่วนหนึ่งของมาตรฐานระดับสากลที่สะท้อนถึงความเป็นระเบียบ ความเนียบ และบรรยากาศอันยิ่งใหญ่ของทัวร์นาเมนต์นั่นเองครับ มันไม่ใช่แค่ลวดลายธรรมดาเท่านั้น แต่มันเป็นเหมือนตราประทับของเวทีฟุตบอลโลก ภาพลายสนามที่เห็นจากกล้องถ่ายทอดสด จึงทำหน้าที่เหมือนการประกาศอย่างเงียบๆว่านี่ไม่ใช่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่นี่คือฟุตบอลโลก แค่เห็นลายสนามก็รู้เลยว่านี่คือเวทีที่พิเศษที่ทั้งโลกกำลังจับตามองนั่นเอง แต่แน่นอนครับว่าลวดลายเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ภาพลักษณ์เท่านั้น มันยังเป็นประโยชน์ในเกมจริงด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่ลายเส้นถูกตัดอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้นักเตะมองเห็นระยะสนามได้ง่ายขึ้น รู้ว่าตัวเองอยู่ใกล้กรอบเขตโทษมากแค่ไหน หรือตัวเองนั้นถึงครึ่งสนามหรือยัง ช่วยให้การยืนตำแหน่ง การจ่ายบอลและการวางเกมรุกเกมรับ มีความแม่นยำมากขึ้น เพราะในเกมที่ตัดสินกันด้วยเสี้ยววินาทีเนี่ย การมองเห็นระยะที่ชัดเจน อาจจะเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เลยทีเดียวนั่นเองครับ ส่วนความเข้าใจที่ว่าลายสนามช่วยกรรมการตัดสินล้ำหน้าได้เนี่ย นั่นคือความเชื่อที่ผิดครับ เพราะกรรมการหรือผู้กำกับเส้นเนี่ยจะดูจากตำแหน่งของนักเตะกับลูกบอลจริงๆ ไม่ได้อ้างอิงจากลายสนาม เพราะนักเตะไม่ได้ยืนเรียงตรงกับเส้นสนามอยู่แล้ว บางคนยืนเฉียง บางคนยืนคาบเส้น ดังนั้นลายสนามไม่สามารถเป็นเกณฑ์ตัดสินได้ ยิ่งในยุคที่มีเทคโนโลยีอย่าง วี เอ อาร์ เข้ามาช่วยวิเคราะห์ภาพแบบเรียลไทม์ การตัดสินจังหวะล้ำหน้าจึงแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ซึ่งพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือลวดลายบนสนามฟุตบอลโลกนั้นไม่ใช่ผู้ตัดสิน แต่มันคือคู่หูเบื้องหลังเกม ที่ทำให้การแข่งขันดูเป็นระบบ สวยงาม และเต็มไปด้วยความตื่นตา เพราะฟุตบอลโลกนั้นไม่ได้มีดีแค่เกมในสนาม แต่ยังคือศิลปะของความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นในทุกใบหญ้า ทุกเส้นลาย และทุกหยดเหงื่อของทีมงานนั่นเอง และนอกจากนี้เนี่ยลวดลายบนสนามก็ยังมีบทบาทสำคัญต่อการแข่งขันจริงอย่างเทคนิคการเล่น เส้นลวดลายที่สลับกันเป็นแนวตรงหรือว่าแนวขวางเนี่ยช่วยให้นักเตะมองเห็นจุดยืนของจังหวะเคลื่อนที่ได้ชัดเจนขึ้นครับ โดยเฉพาะจังหวะวิ่งทำทางหรือเปิดบอลยาว เพราะนักเตะจะใช้ลายหญ้าเป็นเหมือนเส้นบอกระยะ เพื่อกะจังหวะและระยะห่างในสนามได้แม่นยำกว่าเดิม พูดอีกแบบหนึ่งก็คือลายสนามทำหน้าที่เหมือนกรอบนำสายตา ให้ทั้งผู้ตัดสิน นักเตะ และผู้ชมที่อยู่ในจังหวะเดียวกัน สนามที่มีลายชัดเจนจึงไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้นครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของระบบที่ช่วยให้เกมฟุตบอลนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่น สมดุลและเข้าใจง่ายในทุกมุมมองนั่นเอง และอีกมุมหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ในมุมของการเป็นแกลเลอรี่ของวัฒนธรรม ผสมผสานกับซอฟต์พาวเวอร์ที่เจ้าภาพแต่ละประเทศนั้นใช้โชว์อัตลักษณ์ของตัวเองให้คนทั้งโลกได้เห็นครับ โดยโชว์ผ่านงานออกแบบทุกตารางเมตร ตั้งแต่ลายหญ้าไปจนถึงรูปทรงสนาม ตัวอย่างเช่นในแอฟริกาใต้ปี สองพันสิบ ฟุตบอลโลกครั้งแรกในทวีปแอฟริกาครับ ที่การประกาศตัวตนผ่านงานสถาปัตยกรรมสุดสร้างสรรค์ Soccer City Stadium โดยได้แรงบันดาลใจมาจาก calabash หรือหม้อดินเผาทรงโค้งที่คนพื้นเมืองใช้มาแต่โบราณ สื่อถึงแนวคิดหม้อหลอมรวมของหลายเชื้อชาติและวัฒนธรรมในทวีปแอฟริกานั่นเองครับ ในสนามบอมเบล่าสเตเดียมถูกออกแบบให้เสาโครงหลังคาเหมือนคอยีราฟที่สูงเรียวยาว ส่วนที่นั่งก็จัดเป็นลายขาวดำเป็นลายม้าลาย กลมกลืนบรรยากาศซาฟารีของ Kruger National Park ที่อยู่ใกล้ๆ สนามนี้จึงดูไม่ต่างกับสวนสัตว์ธรรมชาติที่มีชีวิตอยู่กลางเสียงเชียร์นั่นเอง หรือจะเป็นบราซิลในปี สองพันสิบสี่ ครับ เจ้าภาพจากแดนแซมบ้าใช้ฟุตบอลโลกเป็นเวทีปล่อยพลังความเป็นบราซิลอย่างเต็มตัวครับ ทั้งในโทนสี ลวดลายสนาม เสื้อทีมไปจนถึงโชว์เปิดสนาม ทุกองค์ประกอบนั้นสื่อถึงความร่าเริง มีชีวิตชีวา และเต็มไปด้วยจังหวะดนตรีลาตินแอฟริกาครับ เสียงกลอง เสียงแซมบ้า และพาเหรดบอลลูนล้วนสะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศที่เต้นไปกับฟุตบอล แม้ลวดลายสนามจะไม่ได้ซับซ้อนเป็นสัญลักษณ์เฉพาะ แต่ทุกอย่างนั้นก็ถูกออกแบบให้เข้ากับบรรยากาศที่สดใส สนุก และอบอุ่นในแบบที่ใครเห็นก็รู้ทันทีว่านี่แหละบราซิล หรือจะเป็นอย่างที่กาตาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง โดยเจ้าภาพรายนี้เนี่ยยกระดับการออกแบบสนามให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมอาหรับเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเอลเบสสเตเดียมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเบตอัลคาน เบตอัลชา หรือว่าเต็นท์สีดำขาวของชนเผ่าดูอิน สื่อถึงวิถีชีวิตเร่ร่อน และการต้อนรับแขกผู้มาเยือนนั่นเองครับหรืออัลทูมามาสเตเดียมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากกาฟิยาหมวกถักสีขาวที่ชายอาหรับสวมใส่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ใหญ่ความภาคภูมิใจและเอกภาพหรืออัลชานุฟสเตเดียมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรือไม้ดอลที่ชาวกาตาร์นั้นใช้ในการเดินเรือและการประมงมาหลายศตวรรษสะท้อนสายสัมพันธ์ของผู้คนกับท้องทะเลและรากเหง้าทางการค้านั่นเอง จากเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าลวดลายสนามและสถาปัตยกรรมสนามฟุตบอลโลกเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อความสวยงามเท่านั้นครับแต่เป็นการเล่าเรื่องของชาติส่งเสริมการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ส่งผ่านความภาคภูมิใจทางวัฒนธรรมให้คนทั้งโลกได้เห็นผ่านเกมลูกหนังในแมตช์เดียวนั่นเองครับและแน่นอนครับว่าเบื้องหลังความสมบูรณ์แบบของลายสนามฟุตบอลโลกเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองและไม่ได้ทาสีหรือ paint ลงไปทุกตารางนิ้วของสนามฟุตบอลโลกนั้นถูกดูแลอย่างพิถีพิถันโดยทีมงานระดับมืออาชีพที่เรียกว่า Groundskeepers พวกเขาคือศิลปินแห่งสนามหญ้าที่ต้องตื่นเช้ากว่าทุกคนและกลับบ้านช้ากว่าทุกคนเพื่อให้ลายสนามยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นั่นเองครับทีมงานเหล่านี้จะต้องตัดหญ้ากดลายด้วยโรลเลอร์และตรวจสภาพพื้นสนามทุกวันแม้ในวันที่ไม่มีการแข่งขันจริงสนามก็ยังคงต้องถูกดูแลเหมือนวันแข่งเพราะหญ้าเติบโตตลอดเวลาเพียงตัดผิดองศาหรือแรงกดไม่เท่ากันลวดลายเข้มหรืออ่อนที่เห็นอาจจะเพี้ยนไปทันทีเรียกได้ว่างานนี้ต้องใช้ทั้งความละเอียดความอดทนและสายตาที่แม่นระดับศิลปินเลยทีเดียวและที่สำคัญฟีฟ่ามีกฎที่เข้มงวดมากก็คือห้ามใช้สีย้อมหญ้าหรือสารเคมีแต่งสีโดยเด็ดขาดครับลวดลายที่เห็นต้องเกิดจากธรรมชาติล้วนๆทั้งจากทิศทางการเอนของใบหญ้าและวิธีการตัดอย่างชำนาญเท่านั้นเพราะสำหรับฟีฟ่าแล้วลายสนามไม่ใช่แค่ของตกแต่งครับแต่มันคือมาตรฐานที่แสดงถึงความเป็นมืออาชีพระดับโลกนั่นเอง โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยลวดลายบนสนามฟุตบอลโลกที่เราเห็นนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียวครับแต่มันคือการผสมผสานของทุกอย่างมาตรฐานระดับโลกเทคนิควิศวกรรมศิลปะการออกแบบและซอฟต์พาวเวอร์ของเจ้าภาพทุกเส้นที่ตัดทุกแถบสีที่สะท้อนกับแดดล้วนเกิดจากความทุ่มเทของทีมงานเบื้องหลังที่อยากให้ทั้งโลกเห็นว่านี่แหละฟุตบอลโลกในแบบที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเอง ผืนหญ้าที่มีชีวิตจะบอกเล่าเรื่องราวของผู้คน วัฒนธรรม และความฝันของประเทศนั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ออกแบบลายสนามฟุตบอลโลกด้วยตัวเองล่ะ คุณจะเลือกแบบไหนครับ ให้มันเล่าเรื่องของคุณออกมาผ่านผืนหญ้านั้น จะเป็นลายเส้นตรงเรียบเท่แบบยุโรป ลายโค้งนุ่มนวลแบบลาติน หรือจะเป็นลายสัญลักษณ์แบบไทยๆที่แฝงเอกลักษณ์บ้านเราเอาไว้ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมอยากจะรู้จริงๆว่าคุณจะออกแบบสนามในฝันออกมาเป็นแบบไหน และสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวสนุกๆและสาระเจ๋งๆแบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ